าวหรือยัง ผมยาวหรือยังคะ
ยาวแล้ว
ยาวแล้ว เดี๋ยววันนี้มาตัดผมให้คุณตาทวดนะคะ
ตัด
ขออนุญาตนะคะ ตัดสั้นเลยค่ะ
สั้น
ตัดสั้นเลยเพราะว่าเราชราภาพแล้ว
นี่ครั้งแรก
นี่คือครั้งแรกที่ได้ตัดเหรอคะ2 เดือนตัดครั้งหนึ่งคุณตาชื่ออะไร
เปี่ยม
พูดภาษาสวยได้ไหม
ได้โอ้
อะโฮแปลว่าอะไร
โหแปลว่าดิบ
โฮแปลว่าดิบ ข้างหน้าเราขอตัดเบอร์2นะคะทุกคน ข้างหน้าเราขอตัดใบรองด้วยใบรองเบอร์2จริงๆก่อนหน้านั้นคุณตาชอบ ตัดรองทรงมาก ตัดแบบทรงนักเรียนเลยเนาะคุณตาเคยสอนนักเรียนไหมคะ
ทุกวันเดี๋ยวไม่เคย
ทุกวันนี้คือเลิกสอนแล้วใช้หวี โอเคเก็บข้างบนเรียบร้อยแล้ว
น้ำลายไว้มีเอาอะไรมาให้อมใส่
อ๋อขออนุญาตนะคะแป๊บหนึ่งต่อไปเรามาเก็บข้างล่างนะคะเก็บข้างล่างด้วย เบอร์0ค่ะ
โอ้ไม่เคยตัดเลย
คุณตาไม่เคยตัดผมเลยบอก
ครั้งแรกเลยนี่
ครั้งแรกที่ได้ตัดผมเหรออายุเท่าไหร่แล้วคะคุณตา
พี่จอ
เกิดปีจอเหรอคะ
จอว่าประมา
จอคือสุนัข
สุนัข
จอจากิมแปลว่าอะไรจอจากิม
หมา หมากิน กินหมด
คุณตาร้องเพลงเป็นไหม
เพลงอะไร
เพลงชาติ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ พระไทยของไทยทุกส่วนสมัคร ไทย
ต้องไปร้องที่โรงเรียนใช่ไหม ไปร้องกับเด็กๆเนาะ
ใช่แล้ว
หล่อหรือยังคะ
มองไม่เห็นเลย
น้องมองในนั้น
มองไม่เห็นชัด
เดี๋ยวหนูเอาให้ชัดๆหล่อหรือยัง
รอแล้ว
หล่อแล้วโอ้แต่หนวดเริ่มยาวอีกแล้วค่ะเนี่ยโอเคหล่อแล้วค่ะทุกคน
เกือบ
ขอบคุณค่ะ ตัดผมเสร็จก็มานั่งชมวิวหน้าบ้านนะคะ